มาปิดท้ายช่วงนี้ด้วยข่าวดีที่เอามาบอกกันกับโครงการดีๆจาก THACCA คุณผู้ชมครับเชิญชวนนะน้องๆนิสิตนักศึกษาบัณฑิตจบใหม่คุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
สมัครเพื่อขอรับทุนนี้เอาไว้นะครับ Global Soft Power เพื่อไปศึกษาดูงาน ห้า สาขา ห้า เมืองกับ ห้า เมนเทอร์ระดับโลกครับไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับมาดูรายละเอียดกันครับ THACCA นั้นขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาชั้นปีที่เพิ่งจบนะครับชั้นปีสุดท้ายรวมไปถึงที่เพิ่งจบการศึกษาในสาขาที่เกี่ยวข้องร่วมสมัครกับโครงการฝึกอบรม THACCA X Melco Global Soft Power Academy ครับสำหรับการรับทุน Global Soft Power นี้นะครับเพื่อพัฒนาผู้นำด้าน Soft Power ของไทยให้ก้าวสู่ระดับโลกต่อไปก็เป็นเวลา สาม เดือนนะครับก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับสามารถไปสัมผัสประสบการณ์ไปเรียนรู้การทำงานร่วมกับ ห้า ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกแบบตัวต่อตัว ห้า สาขาใน ห้า เมืองสำคัญของโลกมีใครกันบ้างมาเช็คชื่อกันหน่อยรู้จักไหมครับคุณอลังดูคาร์ดเนี่ยเป็นเชฟเจ้าของดาวมิชลิน ยี่สิบเอ็ด ดวงเลยนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังกว่า
ค่ะ
สามสิบ ร้านทั่วโลกเอาใครอยากเป็นเชฟด้านซอฟต์พาวเวอร์อาหารโอ้โหไปสมัครได้ครับคุณแมทธิวเลฮันเนอร์ครับท่านนี้เป็นผู้ออกแบบคบเพลิงในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ครับคุณวิเวียนามุสเกสโทล่าครับท่านนี้เป็นนักจัดการโครงการขนาดใหญ่แล้วก็ผังเมืองคุณจูลิอาโนเปปารินีครับคนนี้เป็นนักออกแบบท่าเต้นผู้ควบคุมการแสดงบัลเล่โอเปร่าระดับโลกครับอีกท่านหนึ่งก็คือคุณริชาร์ดคริสเตนเซนท่านนี้เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทครีเอทีฟชื่อดังระดับโลกด้วยครับคุณผู้ชมท่านใดหรือน้องๆหนูๆคนไหนนะครับนักศึกษาคนไหนเพิ่งจบมาดูรายละเอียดไว้นะครับไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ thacca x melco academy dot com slash th นะ search เข้าไปหาได้สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะผู้ได้รับโอกาสสำคัญนี้อาจเป็นตัวของคุณเองได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งที่อ่าทั้งสิ้นนะคะสถานที่อบรมอยู่ต่างประเทศทั้งนั้นเลยไม่ใช่อบรมที่ประเทศไทยนะคะอ่ะโอกาสมาถึงแล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับ อ่า